เห็ดผึ้งค่ะ เห็ดผึ้งขาขนสองดอก งามงามค่ะ มาตั้งยากเลยค่ะ โอ้ย นี่อีกสองดอกค่ะ หมู่เดียวกันนะคะ เบิ่งค่ะ เห็ดผึ้งแดงงามงาม เห็ดก่อค่ะ เห็ดก่อดอกนี้สวยงามเลยค่ะ เห็ดระโงกเหลืองค่ะ พี่อีกไข่หนึ่ง เอาขี้เก่าเพิ่นค่ะพี่น้อง ฮอยเพิ่นเอาไปแล้วเนาะค่ะ เห็ดชุเลศแหกหมานค่ะ ป๊าด พี่น้องค่ะ เบิ่ง เห็ดระโงกขาวบานดอกหนึ่ง บานเปิงเคิงเลยค่ะ พุ้นน่ะ ดอกบักใหญ่เลย เอากะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะคะ เอากะยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวแพรวพาไปคือเก่านะคะ พี่น้อง เอามื้อนี้กะสวัสดีในวันพุธนะคะ วันที่พุธที่ 9 เดือน 8 พ.ศ. 66 นะคะ พิกัดเก่าละค่ะ โคกประสาทมงคลเนาะค่ะ เอานี่นะคะ ผู้ร่วมเดินทางเฮามื้อนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
มากับบ่าวอีทเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาพ้อเห็ดกันแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งอีหยังนี่ บ่าวอีทเพิ่นพ้อนี่ค่ะ นี่ หลายดอกบ่
โอ้ มันเป็นเห็ด
คล้ายๆ เห็ดผึ้งไตไก่เนาะ เห็ดผึ้งขาวขนไตไก่หน่อย โอ้ บ่ขมเนาะ บ่ขม เห็ดผึ้งอันนี้บ่ขมเด้อค่ะ แกงแซ่บๆ พี่น้อง เห็ดผึ้งชนิดหนึ่งดอกน้อยๆ ค่ะ แดงๆ จั่งขมค่ะ
กองนี้
กองไว้ก่อน โอ้ย เป็นหมู่ดีดีเนาะ ย่านเหยียบเนาะค่ะ เพราะว่าสีมันคล้ายๆ ใบตองแล้วบ่าวอีท ย่านเหยียบ ต้องค่อยๆ ย่างค่ะพี่น้อง พู้นอีกดอกหนึ่งพู้น เห็นบ่ พู้น พู้น พู้น
เดี๋ยว พี่ให้พี่ตรงนี้
พี่
หลายอยู่
หลายอยู่
เอาทั้งพี่ก่อน พี่ให้กล้องมาพี่
เอ้า เดี๋ยวไปหาดอกเห็ดเลยเนาะค่ะพี่น้อง มันสิลายตาค่ะ พุ้นนะค่ะพี่น้อง แม่นเบิดเลยเด้อค่ะ ขนาดเห็ดผึ้งข้าวก่ำก็ยังเกิดร่วมหมู่มาค่ะเนี่ยพี่น้อง ถ้ามันออก มันออกหมู่ใหญ่อยู่ตัวนี่
นี่
บ่รู้ เห็นบ่ ที่ใบตองน้อยๆ นะ นั่นน่ะ เอ้า เคลียร์แล้ว บ่เห็น
พูนอยู่ข้างก้อนหินก็มี นะ เอาสิ
นี่ค่ะ โอ้ ใหญ่คักอยู่เนาะ บ่าวอิดเนาะ
โอ้ย ยุง
มันก็หลายหลาย พี่น้อง มันคล้ายๆ เห็ดผึ้งไตไก่ เห็ดผึ้ง อันนี้ค่ะ นี่ เห็นบ่ เบิดแล้วบ่ ไป เห็ดผึ้งไตไก่ค่ะ
เข้าบ่ได้
เข้าบ่
บ่ ได้อยู่
ได้อยู่กับปะ นี่เห็ดผึ้งขาขนนี่น่ะ นี่อีกสอง
เปลี่ยนมีดก่อน ดอก โอ้ย นี่เดี๋ยวมันนี่พด มีดเล็บน้อยมัน โอ้
เอาได้บ่ บ่ได้ก็เอา บ่เอา เอาดอกมันเอาได้ ใส่เบิ่งดู เบิ่งในตาดู
ขาขนมัน
ขาขน เกิดปนๆ กันไป ทั้งไตไก่ทั้งขาขน เอาได้บ่ดอกนะ
จักเบิ่งก่อน
โอ้ บ่เอาดอก
ลง
เอ้า ไป เห็ดผึ้งแดงค่ะดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งแดงขาโกนตัวนะ
แม่น แต่ว่าในโกน
ละโงกบานอีกดอกหนึ่งค่ะ ตั้งเธอเลยอยู่ค่ะพี่น้อง ว่ามันเห็ดผึ้งทหารนะคะนี่พี่น้อง โอ้ แม่นอีหลีค่ะ เห็ดผึ้งชนิดนี้มีรสชาติขมจักหน่อย แต่ว่าก็แซ่บแซ่บค่ะ มันขมติดหวานค่ะ โอ้โห นี่ เงาอยู่ค่ะ แต่ว่าอันนี้สิเอาได้บ่เงาจังซี่ พี่น้อง เพิ่นสิกล้ากินกันบ่ล่ะค่ะ นี่ดอกมัน โอ้ บ่เอาดอกนะคะจังซี่ เอาแต่ดอกจังซี่ ว่าแม่นเห็ดผึ้งไข่ล่ะค่ะพี่น้อง แม่นบ่ โอ้ย แมงกินหมดแล้วค่ะ เอาบ่ได้ซ้ำ เห็ดละโงกบานนี่จากเฮาเบิดเลยนะคะ พ้อดอกใดบานดอกนั่นค่ะ เห็ดผึ้งแดงขาเน่าค่ะ เอาได้บ่ เอาได้อยู่ค่ะ แมงเจาะมันซื่อๆ ดอกมันบ่งามค่ะ เห็ดผึ้งซาลาเปาค่ะ เบิ่งค่ะ หมู่นี่ เฒ่าเปียดๆ เลยค่ะพี่น้อง เอาได้แต่ดอกเอานะคะ เห็นบ่ เห็ดผึ้งชนิดนี้บ่ต้องเสียดายขาเด้อค่ะ ดอกกินแซ่บอยู่ แต่ขานี่กินบ่แซ่บดอก สีบ่งามซื่อๆ ค่ะ อันนี้ แต่มันอยู่ในดงเนาะ มันก็เลยเป็นทุ่งนี่ค่ะ นี่ดอกหนึ่งเอาได้อยู่ค่ะ ขายังตันๆ อยู่ เห็ดผึ้งทหารอีกค่ะ เอามีสองดอก กำลังงามๆ เลย เห็ดผึ้งค่ะ เห็ดผึ้งขาขนสองดอก งามๆ ค่ะ เห็ดผึ้งไตไก่ค่ะ สองดอกงามๆ เลยค่ะ โอ้ย เห็ดอยู่ดงเฒ่าเบิดหนีจากเฮาเลยค่ะพี่น้อง นี่ละโงกขาวบานหนึ่งค่ะ พ้อแต่เหมือนบานนะคะพี่น้องมื้อนี้ ละโงกเหลืองตูมหนึ่งค่ะ เห็ดผึ้งเหลืองค่ะ ตูมหนึ่ง เห็ดก่อค่ะ เห็ดละโงกเหลืองอีกค่ะ นี่อีกไข่หนึ่งค่ะ กำลังเป็นตูมค่ะ เห็ดผึ้งเหลืองค่ะ โอ้ มดอันนี้กัดเจ็บๆ ค่ะพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ หมู่เดียวกันค่ะ สองดอกเนี่ย ตั้งเทอเลออยู่ข้างหนทางเลยค่ะพี่น้อง ดอกงามๆ เลยค่ะ นี่อีกสองดอกค่ะ แต่ว่าบ่ทันได้ใหญ่เนาะค่ะ พอดีคำค่ะ นี่ค่ะอีกดอกหนึ่ง ดอกงามๆ เลยค่ะ เห็ดหมู่นี่ทรงใหญ่อยู่เนาะค่ะ หมู่ใหญ่อยู่ค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งแดงค่ะ นี่อีกสองดอกค่ะ หมู่เดียวกันนะคะ ดอกนี้บานเปิงเคิงเลยค่ะ เอาได้บ่เบิ่งก่อนนะ เห็ดผึ้งแดง เอาได้อยู่ค่ะ ดอกแข็งดีดี เห็ดผึ้งแดงขาโกนดอกหนึ่งค่ะ ขาโกนหรือขาเน่าเนาะค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ เห็ดผึ้งนกยูงค่ะ ตัดพี้เลยเนาะค่ะ ดอกนี่บานบักใหญ่เลยค่ะ โอ้ ยังบ่ทันได้เฒ่าเนาะค่ะ มันถืกฝนซื่อๆ ดอกมันก็เลยบ่งามค่ะ เห็ดตะไคร้ดอกหนึ่งค่ะ ดอกนี้งามๆ เลยค่ะ เห็ดผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งนกยูงอีกกีหนึ่งค่ะ กีน้อยๆ งามๆ เลยค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ ดอกนี้ เห็ดก่อค่ะ ดอกงามๆ เลย เห็ดผึ้งแดงค่ะ ใช้ได้เห็ดอ่ะ เห็ดผึ้งแดงอีกสองดอกค่ะ เอาทางใดก่อน
พี่แหละ
มันบานซื่อๆ มันแข็งอยู่นะ
ถืกฝน
แต่มันก็เริ่มเฒ่า เอาได้อยู่ค่ะ
อะไรนี่ล่ะเนาะ เต็มไปเลยละ
เห็ดผึ้งเหลืองค่ะ พู้นอีกสองดอกอยู่ไกลๆ มันค่ะ งามๆ ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อีกสองดอก งามๆ เลยค่ะ งามคักเนาะค่ะ ว่าแม่นเห็ดผึ้งไตไก่ล่ะค่ะพี่น้อง แม่นอีหลีค่ะ นี่ค่ะ หมู่มัน นี่ค่ะ ดอกน้อยมันค่ะ เห็ดผึ้งแดงดอกหนึ่งค่ะ งามๆ เลย เห็ดก่อดอกหนึ่งค่ะ บานเปิงเคิงเลย เมื่อวานคือสิเป็นตูมอยู่เนาะค่ะ มื้อนี้บานแล้ว เห็ดผึ้งไตไก่ค่ะ มื้อนี้เป็นหมู่อยู่เด้อค่ะ เอาบ่ได้ค่ะ เฒ่าแล้ว บ่ได้จักดอกเลยค่ะ สามดอกนะ เบิ่งดอกนี้ดูค่ะ เอาได้บ่ ดอกนี้เอาได้อยู่ค่ะ แข็งแกร่งอยู่ นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ เอาบ่ได้อีกแล้วค่ะ เน่าอีกแล้ว เห็ดก่อค่ะ ดอกนี้บานเปิ้งเคิงเลยค่ะ ท้องขาวๆ ดีๆ อยู่นะคะ ดอกนี้บานงามๆ ค่ะ โอ้ สิได้เห็ดอันก่อนี่ล่ะค่ะ เบิ่งทรงแล้วพี่น้อง ช่วงท้ายๆ เฮาเนาะค่ะเนาะ เห็ดผึ้งเหลืองอีกค่ะ งามๆ สองดอกค่ะพี่น้อง บ่ต้องอันยากเลยค่ะ โอ้ย พี่ เบิ่งดอกนี้เขาเจ้าเหยียบ เห็ดก่อดอกนี้ตูมงามๆ เลยค่ะ ป๊าด ตูมนี้งามๆ ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เห็ดผึ้งแดงงามๆ นี่ค่ะ สองดอก เห็ดผึ้งแดงแถวนี้ยังดอกงามๆ อยู่เนาะค่ะ แต่ว่าก็เห็นห่างๆ เนาะพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงค่ะ เอาได้บ่ดอกนี่ เอาได้อยู่ค่ะ แข็งดีอยู่ เป็นล่างได้อยู่ค่ะ เบิ่งดอกนี้อีกดูค่ะ ดอกนี้ก็ใส่ได้อยู่ เห็ดผึ้งไตไก่ค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ เห็ดก่ออีกดอกหนึ่งค่ะ เห็ดไตไก่ค่ะ เมื่อวานหั้นบ่เห็นเนาะค่ะ เมื่อวานก็เอาหมู่มันอยู่ข้างหลัง ย่างมัน มื้อนี้บานเลย สองดอกนะ สงสัยเมื่อวานสิเป็นจูมแข็งๆ ค่ะ เห็ดผึ้งแดงขาโกนค่ะ จ้าพี่น้อง ก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของแพรวแล้วนะคะ แพรวก็สิมาสรุปผลงานให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเลยนะคะ เอามื้อนี้ก็ถือว่ามีความหมานมาฝากอยู่เนาะค่ะ พุ้นนะ เต็มกะต่าเลยเนาะค่ะ แต่ว่าเฮ็ดภารกิจบ่สำเร็จเนาะค่ะพี่น้อง มีเอฟซีท่านหนึ่งบอกว่าอยากเห็นแพรวเก็บเห็ดกะต่าเต็มกะต่าแบบพูนๆเลยเนาะค่ะ เอาบ่สำเร็จเนาะค่ะ มื้อนี้บ่พูนเนาะค่ะ ได้เต็มกะต่าพอดีพอดีค่ะ เห็ดช่วงแรกๆก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะค่ะ ช่วงท้ายๆมาก็มาพ้อแต่เห็ดงามๆเนาะค่ะ เนี่ยก็สิเป็นเห็ดผึ้งเหลือง ผึ้งแดง เห็ดก่อเนาะค่ะ กำลังดอกงามๆพอดีเลยเนาะค่ะ เอานี่ค่ะของบ่าวอีทค่ะพี่น้อง เนี่ย มื้อนี้เพิ่นก็ได้อยู่เนาะค่ะ ได้บ่หลายคือกันเนาะค่ะ เห็ดมันออกห่างแฮงเนาะค่ะพี่น้อง ย่างจนเมื่อยเนาะค่ะ กว่าสิได้แต่ละดอกเนาะค่ะ ย่างจนล้าจนเมื่อยจนลอย บางคนเนี่ยเพิ่นก็บ่ได้เลยก็มีเนาะค่ะ เฮาได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีหลายเติบแล้วเนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้แพรวก็สิพอไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนำเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ